สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับพบกับอาจารย์อีกแล้วครับกับช่องพญาเต่านาคราชดวงเศรษฐีครับตอนนี้อยู่ที่ศาลพี่กุมารไข่นะครับศาลจำลองพี่กุมารไข่ครับวันนี้อาจารย์มาแก้บนของอาจารย์เองนะครับขอโชคพี่ไข่ไว้นะครับให้ วันนั้นพี่ไข่ให้ไปเก้าเก้าเจ็ดนะครับออกจริงๆครับเก้าเก้าเจ็ดออกตรงๆนะครับวันนี้จึงนำประทัดมานะครับวันนี้อาจารย์มาแก้เองประทัดห้าพันนัดขนมเปี๊ยะนะครับนะขนมเปี๊ยะประทัดห้าพันนัดขนมเปี๊ยะนะเอามาเสริมนะครับแล้วก็สวดมนต์ให้พี่กุมารไข่นะได้มีพลังบารมีช่วยอีกครับนะตอนนี้เดี๋ยวก็จะทำการขอโชคต่อเลยนะครับในวันที่สิบหก นะขอดูหางประทัดก่อนว่าหางประทัดจะออกตัวไหนนะครับใครดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องพญาเต่านาคราชด้วยนะทุกคนจะได้มีโชคลาภต่องวดวันนี้เรามาบูชาพี่ไข่อยู่ที่ศาลจำลองพี่ไข่อยู่นะเทวสถานพญาเต่านาคราชครับเดี๋ยวเราขอโชคต่อนะครับเมื่อวานนี้ก็มีคนมาแก้บนพี่กุมารไข่ไปแล้วนะครับนะได้เอาประทัดมาหนึ่งหมื่นกว่านัดนะพร้อมกับน้ำแดงขนมนะครับแล้วก็ ทองคำหรือของไหว้ต่างๆเยอะเลยมาถวายนะครับนะคนก็มาไหว้แก้บนต่อเนื่องนะครับวันนี้เป็นคิวของอาจารย์แก้บนเองทำคลิปมาฝากทุกคนด้วยวันนี้รอดูเลขหางประทัดครับจะออกตัวไหนพี่ไข่จะให้ตัวไหนวันที่ สิบหกกันยายนนี้รอรวย ตอนนี้เราก็จุดธูปมาแล้วครับเดี๋ยวเราจะอธิษฐานบูชาโชคพี่ไข่ก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโรราภะราภาภะวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโรราภะราภาภะวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโรราภะราภาภะวันตุเม สาธุด้วยอำนาจฤทธิ์บารังวิญญาณของพี่กุมารไข่วันนี้พวกข้าพเจ้ามาไหว้บูชาขอโชคขอลาภว่ามีโชคมีลาภแล้ว ได้โชคได้ลาภในงวดวันที่หนึ่ง กันยายนที่ผ่านมา วันนี้ได้โชคได้ลาภพอเหมาะพอสมพอได้สร้างบุญสร้างทานต่อวันนี้จึงนำประทัดห้าพันนัดพร้อมกับขนมเปี๊ยะมาไหว้บูชา พี่กุมารไข่และกุมารเทพกุมารทองอยู่ในสถานที่นี้ขอบารมีพี่กุมารไข่โปรดมารับเครื่องบูชามีเสียงประทัดห้าพันนัด พร้อมกับขนมเปี๊ยะเมื่อรับแล้วช่วยเปิดทางโชคเปิดทางลาภเปิดทรัพย์เปิดเงินเปิดทองวันนี้ลูกหลานมาขอได้ในสิ่งที่ปรารถนาไหว้แล้วได้รับดังปรารถนาแล้วจึงมาบูชาเพื่อขอโชคให้ได้เงินแสนให้ได้เงินล้านยิ่งยิ่งขึ้นลูกขอให้ลูกหลานมีเงินแสนมีเงินล้านต่องวดรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปขอพี่กุมารไข่ดลบันดาลประทานพร อ่าครับตอนนี้ก็จุดธูปบอกกล่าวพี่ไข่เป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็ยกถวายนี่ขนมเปี๊ยะอร่อยๆสาธุปัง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 ขนมเปี๊ยะก็คือขนมปังปังเฮงเฮงรวยรวยประทัดอีกห้าพันนัดนะครับให้ดังๆเอาครับแกะเลยครับแกะกันนะครับแกะนะครับให้พี่ไข่เห็นหน่อย อืม เดี๋ยวแกะประทัดก่อนครับ นะครับให้รวยครับอ่าได้โชคมาแล้วครับงวดที่แล้ว ฤทธิปาฏิหาริย์ ความเข้มขลังของพี่ไข่ให้โชคนะครับทุกคน วันนี้เรามาขออีกแล้วอ้าวรับนะครับสาธุสาธุรับรับรับเด้อพี่ไข่เด้ออ้าวจุดนะครับจุด เอามาเตรียมการจุดตรงนี้ก่อน จุดธูปเก้าดอกให้หน่อยครับ อืม นี่ครับนี่บ่อครับบ่อจุดประทัดครับ บ่อจำลองจุดประทัด วันนี้จัดหนักจัดเต็ม นี่ครับ ยาวเลยละขอให้ดังๆต่องวดนะครับดังไปจนถึงวันที่สิบหก กันยายนนี้เลยครับอ่าขอให้เลขที่จุดนี้ออกนะใน แผ่นยันนะแผ่นยันเลขประทัด หางเลขประทัดจะออกเลขตัวไหนครับทุกคน เดี๋ยวรอติดตามชมครับรอติดตามชมรอติดตามชม เราจะจุดประทัดให้แล้วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้อยู่ที่เทวสถานพญาเต่านาคราชครับ เราจะจุดประทัดให้พี่กุมารไข่นะครับขอโชคให้ปังปังเฮงเฮงรวยรวยอ่า อ่าจุดธูปเก้าดอกใหม่ครับ อ่า ไปเช็คอยู่ไหนฮะ อ่าเดี๋ยวจุดธูปเก้าดอกครับนี่นี่นี่ศาลนะครับเราก็สั่งบล็อกแล้วนะครับนะทางอ่าพี่น้องจากสหรัฐก็ได้โอนเงินมาแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือช่างก็ยังยังไม่ได้ลงมานะครับแล้วก็เหลือบล็อกนี่แหละครับนะเพราะว่าบล็อกคิวเยอะมากนะครับเราต้องสั่งบล็อกเป็น พันก้อนเลยนะครับสั่งบล็อกนะซึ่งเป็นบล็อกประสานนะครับทำมาจากอิฐแดงนะก็จะต้องรอเวลาหน่อยครับเพราะว่าเราจะใช้พันก้อนนะครับ ตอนนี้นะครับแล้วก็ปูนปูนนะฮะหินทรายก็เตรียมไว้แล้วครับนะเหลือแต่บล็อกนี่แหละครับถ้าได้บล็อกมาแล้วก็ก็จะได้ดำเนินการเลยนะครับ ตอนนี้กำลังจัดเรียงประทัดนะครับนะเพื่อให้ดังๆนะครับ ส่งไปถึงพี่กุมารไข่วัดเจดีย์อยู่ที่วัดเจดีย์ชนอำเภอติชนนะครับนะจังหวัดนครศรีครับขอเปิดนะมารับนะวันนี้ลูกหลานบูชาองค์จำลองญาติพี่น้องก็มาอยู่ทาง ภาคอีสานนี้นะ บารมียังไม่ได้ไปถึง ก็มาขอจุด ฝากดวงฝากโชคฝากลาภที่นี่แหละครับ เออมารับเด้อลูกหลานบูชาเด้อเด้อสาธุให้ดังๆต่องวดยิ่งยิ่งขึ้นไปให้รวยรวยพาญาติพี่น้องรวยไม่มีที่สิ้นสุด ทุกคนครับใส่แล้ววะที่นี่ ตุ้ม รวยสาธุสาธุตุ้มแล้ว ไม่ใช่เกือบ นี่ครับทุกคนสนั่นหวั่นไหวครับดังไปทั่วทิศทั่วแดน เปิดให้รวย ขอเลขครับขอเลข ขอเลขมาเลย
อยู่นี่ตามอยู่พี่
ขอเลขอยู่ไหน ไหนมามาดูหน่อยสิครับ มาแล้วครับทุกคน เลขงวดต่อมาครับมาแล้วนี่ นี่ครับนี่ครับ มาแล้วมาแล้ว เลขต่องวดครับอือหือสวยจริงๆเลขครับสวยจริงๆมาแล้วครับนะ ห้าเก้าห้าเจ็ดนะครับ นะ ห้าแปดเจ็ดแปด เก้าแปดสอง เก้าแปดนะเก้าแปดมาอีกรอบนะครับงวดนี้นะครับ เก้าแปดแปดเก้ามาอีกครับงวดนี้ครับนะนี่นี่ใบเสี่ยงโชคมาแล้วครับนะเล่นไปเลยนะ หนึ่งสองสามสี่มีห้าตัวนี่แล้วจะตัดตัวไหนใส่ อยู่ในนี้แหละครับเลขนะครับอยู่ในนี้แหละครับ อ่าทุกคนดูไว้ครับเลขอยู่ในนี้ งวดนี้น่าจะมานะครับแปดสอง นะครับสองแปดเจ็ดอ่ะ สองแปดเจ็ดครับสองแปดเจ็ดบน สองแปดเจ็ดบน อืมสองแปดเจ็ดบน แปดเก้า มาล่างอีกไหมแปดเก้าครับทุกคน อ้าวรวยรวยครับพี่ไข่ให้โชคครับนี่ครับเลขพี่ไข่ครับให้รวย สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับรวยครับ